สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนาของวันที่ 4 เดือนกันยายน 2567 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ แอดจะเน้นให้ 4 ชุดนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูงวดล่าสุดกันก่อนนะคะ งวดล่าสุดมีใครโชคดีกันบ้างเนาะเกือบแตก 3 ตัวนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ผลที่ออกนะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ 380605 นะคะ 380605 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาว 38 นี้หลุดนะคะ ส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 06 06 มาเด่น 6 เด่น 0 วิ่งรูดนะคะ เจาะเข้าในชุดเน้นนะคะ ชุดแรกเลยนะคะ พี่น้องจ๋า 06 ตรงๆนะคะ บนออก 605 แอดให้ 604 นะคะ พี่น้องจ๋ามา 605 เนาะ มาในตารางนะคะ 3 ตัว 605 เนาะ แล้วก็ตัวเจาะนะคะ มาในชุดเน้นนะคะ มาบนมาล่างเลยนะคะ 06 มาล่าง 05 มาบนนะคะ พี่น้องจ๋ามาในชุดเน้นนะคะ มาบนมาล่างเลย ขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้ที่โชคดีนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ แอดก็ได้อยู่นะคะ พี่น้องจ๋าได้อยู่นะ เพราะว่าแอดค่อนข้างมั่นใจเนาะ เพราะว่าสูตรของแอดนี้มันจะตรงกับเลขรัฐบาลลาวเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ รัฐบาลไทยน่ะ มันออก 06 ใช่ไหม 06 หรือ 60 นี่แหละแอดก็จำไม่ได้เนาะ มันก็ชนกับสูตรของแอดนะคะ สูตรเลขลาวแอดนะคะ แอดก็เลยค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าถ้ารัฐบาลไทยออกแล้ว บางทีก็มาออกรัฐบาลลาวต่อนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ แอดก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะคะ ก็เลยซื้อติดไว้เหมือนกันนะคะ งวดที่ผ่านมานี้ก็ได้อยู่นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ น่าเสียดายนะคะ เกือบแตก 3 ตัวนะคะ แต่ว่าในตารางนี้ใครมีโชคนะคะ ได้ 3 ตัว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะ งวดที่ผ่านมานี้ก็ถ้าใครนำสีชุดนี้ไปเล่นได้บนได้ล่างก็ยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ วันนี้แอดทำคลิปไว้ของวันที่ 3 นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 4 แอดปล่อยลงให้เด้อ มาลุ้นกันต่อนะคะว่างวดของวันที่ 4 นะคะ แอดจะให้ตัวไหนนะคะ มาดูนะคะลาวพัฒนาของวันที่4นะคะ4กันยายน2567นะคะ ชุด3ตัวนะคะ840 843 038นะคะพี่น้องจ๋า0 403 082นะคะลองพิจารณาดูนะคะใครชอบเลข3ตัวก็ ลองพิจารณาดูเด้อ สำหรับตัวเด่นนะคะแอดให้เด่น048วิ่งรูดแอดเน้นไปให้ที่4และ8นะคะ มาดูชุดเน้นนะคะ4ชุดเน้นเนาะ แอดให้ที่04 08 43 48นะคะ04 08 43 48นะคะสำหรับใครทุนน้อยเนาะ4ชุดนี้นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันแล้วก็เลขตารางนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อสำหรับชุดกันเนาะแอดหยิบจับในตารางให้นะคะใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ยังไงแอดก็อยากจะให้มาตัวที่แอดจับคู่ให้เน้นให้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะเผื่อใครจับไม่เป็นนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอให้เฮงๆปังๆต่อเนื่องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า